มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอบ้านหรูขนาดใหญ่ให้ชมเลยค่ะทุกท่าน สไตล์คลาสสิกนะคะ มีความหรูหราในตัวค่ะทุกท่านบ้านสวยมากนะคะ อยู่บนพื้นที่กว้างๆด้วยค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวาเลยค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยถึง เจ็ดร้อย ตารางเมตรนะคะ มีบ้านพร้อมเรือนรับรองให้พร้อมค่ะ อยู่ในอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ บ้านหลังนี้นะคะ มี ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมมุมนั่งเล่น และห้องรับแขกขนาดใหญ่ สอง โซนค่ะ มีเรือนรับรองสำหรับแขกหรือญาติที่มาเยี่ยมด้วยนะคะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ บ้านจอดรถได้เกือบ สิบ คันค่ะ ไม่รวมหน้าบ้านสามารถจอดได้อีกนะคะทุกท่าน โรงรถสวยขนาดใหญ่พร้อมสนามหญ้ารอบบ้าน ด้านหลังบ้านเนื้อที่กว้างๆเลยค่ะทุกท่านสามารถต่อเติมได้อีกนะคะ มีของแถมด้วยค่ะแบบพร้อมอยู่อาศัยกันได้เลยค่ะ แถมแอร์ให้ด้วยนะคะ หก ตัวเลยทีเดียว ทีวี พร้อมชุดเครื่องครัว ตู้เย็น ไมโครเวฟ เตาอบ เครื่องดูดควัน เครื่องกรองน้ำ แท้งน้ำ ปั๊มน้ำนะคะ มีกล้องวงจรปิด มีประตูรั้วไฟฟ้าค่ะ บ้านขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่เห็นในรูปนี้เลยนะคะ หลังนี้นะคะ สภาพแวดล้อมดีค่ะทุกท่าน และไม่มีค่าส่วนกลางด้วยค่ะ บ้านติดถนนหลัก อยู่ที่บ้านปวงสนุก ตำบลบ้านกลาง อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวนะคะ ทั้งดอยอินทนนท์ค่ะ อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้โลตัส อยู่ใกล้โรงพยาบาล ธนาคาร โรงเรียน สนามบิน ราคาหลังนี้นะคะ หกล้านห้าแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ เรียบหรูพร้อมอยู่ค่ะทุกท่าน สนใจติดต่อนัดชมบ้าน ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ